รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner ค่ะ ขับ 4 Black Top ท็อปสุดเลยนะคะ ใครที่ชอบสเปคแน่น ๆ ตัวท็อปนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนว้าวมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะเป็นรถบ้านมือเดียวมาเลยนะคะ ประวัติการเช็คระยะศูนย์ครบทุกระยะเลยค่ะ โอเค ยังไงนะคะ น่าสนใจขนาดไหนนะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ มากันที่ตัวโคมไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าสวยๆ ใสๆเลยค่ะ เป็นไฟหน้าแบบ bi-beam LED ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะไฟ daytime นะคะ มาเป็นดวงแบบนี้เลยนะ เวลาที่รถขับเคลื่อนตอนกลางวันนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ สีด้านหน้านะคะ สีเต็มเลยนะ ไม่เจอตำหนิสีเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำแบบดำเงานะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสวยงามมากๆเลยนะ สีดำเงา หลังคาดำรถสีขาวชุดแต่งแน่น ๆนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ดีใจมากๆที่ได้คันนี้มารีวิวนะคะ ก่อนหน้านี้เคยได้มาแล้ว1คันนะ ขายไปแบบเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วลูกค้าก็โทรเข้ามาถามตลอดว่ามีไหมมีไหม วันนี้เอามาแล้วนะคะ ได้มาอีกหนึ่งคันนะคะ สดๆร้อนๆเลยก็รีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ มากันที่ด้านข้างนะคะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กของ TRD เลยค่ะ เป็นล้อแม็กโตโยต้านะคะ ชุดแต่งอันนี้คือแต่งออกมาจากศูนย์บริการโตโยต้าเลยนะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 20 ค่ะ ยางปี 2021 นะคะ ยางใหม่ๆ ล้อสวยๆ ไม่เจอตำหนิ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีการขูดขีดนะคะฝาครอบกระจกนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะ กันชนเสริมข้างนะคะ มีติดตั้งมาให้แล้วนะคะ Toyota Fortuner เป็นรถที่มีขนาดสูงมากๆ เด็กหรือผู้สูงอายุนะคะ ขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างลำบากมากๆนะคะ ก็เลยมีบันไดนะคะ ในการก้าวขึ้นก้าวลงเนี่ยทำให้การขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญค่ะคิ้วกันศาสตร์ก็มีติดตั้งมาให้ครบแล้วนะ บอกเลยว่าคันนี้คือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ หลังคานะคะ ก็จะเป็นหลังคาดำจากโรงงานค่ะคันนี้นะ ก็มีตัว rack นะคะราวหลังคาด้วยเอาไว้ใส่แบบว่าสำหรับบางคนวางของสัมภาระหรือว่าติดแคมป์หรือวางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสมบูรณ์ตอบโจทย์มากๆเลยนะ กุญแจนะคะได้ 2 ดอกค่ะ ดอกหลักสำรองใช้งานเหมือนกันค่ะ เป็น smart keyless ค่ะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูความสวยภายในตัวรถกันเลยหู ข้างในดีไซน์มาสวยมากๆเลยค่ะ เป็น two-tone นะคะสองสีสีดำกับสีแดง สวยงามมากไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ปุ่มทุกปุ่มยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะคันนี้นะคะ สวยงามมากรถสูงมากเลยอะเหลือตัวนิดเดียวเองอะ <laughs> แผงข้างนะคะสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เห็นอาร์คชัดๆ มากันที่ส่วนท้ายกันเลยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ที่เป็นตัว TRD นะคะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็โลโก้ Toyota ตรงนี้ที่คาดดำก็คือจะเป็นสีดำเงานะคะ สีเดียวกับหลังคาแล้วก็สปอยเลอร์เลยค่ะ คันนี้นะคะได้เครื่องยนต์ 2008 ด้วยนะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาด้วยนะ ฝาท้ายนะคะ จะได้เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ กด1ทีแล้วถอยมาได้เลยนะ ว้าว สวยงามมากนะคะ อันนี้คือลูกค้าเจ้าของเดิมนะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวพรมนะคะ ที่ปู กันแบบว่าเบาะถลอกหรือว่าทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือมีรอบคันเลยนะเพราะด้านหลังนะคะ เวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยก็จะยังเหลือพื้นที่นะคะ ในการวางของหรือเก็บของอยู่เลยนะคะ ด้านหลังนะฝาท้ายฝาเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการไขการแกะนะคะ เห็นอาร์คชัดๆรางน้ำทุกอย่างสมบูรณ์สวยงามมากๆ บอกเลยว่าใครได้ไปยิ้มแน่นอนนะคะ ได้ตัวท็อปสุดสเปคนี้คือในมือสองไอ้ว่าหาค่อนข้างยาก เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปสุดแล้ว ท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มากันต่อเลยที่ฝาถังน้ำมันนะคะ จะรองรับน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับ ไม่มีการตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ประตูบานสุดท้ายนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ สีเต็มเช่นกันค่ะ ไม่เจอตำหนิสีเลยถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยคือดูแลมาดีมากมากจริงๆค่ะนะคะ รถคันนี้อ้อยเพิ่งได้มาไม่ได้มีการเก็บสีหรือเคลียร์สีอะไรเลยนะคะ ซึ่งอยู่ในสภาพแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะ ยังไงเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์ของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,800 cc ดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลคือปกติแล้วมันแรงอยู่แล้วนะ อันนี้ได้เครื่องยนต์ 2,800 อีกแรงไปอีกนะคะ บอกเลยว่า ขับสนุกแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเขานะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมาก ๆ เลยค่ะ โอเค เรามาดูต่อกันที่ด้านหน้านะคะ คือด้านหน้าเนี่ยลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนตัวโช้คนะคะ ตัวค้ำฝากระโปรงมา เพราะว่าจากเดิมเนี่ยจะใช้ก้านตรงนี้ในการค้ำนะคะ แต่ว่าการันตีว่าฝาหน้านะคะ คือฝาเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนนะคะคานหน้ารูกลมนะ ไม่มีไขเลยนะคะ ทุกอย่างคือสมบูรณ์มากๆ รถ body เดิมทั้งคัน สีเดิมจากโรงงานสเปคแน่น ๆ ค่ะ ภายนอกสวยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน โอเคค่ะ เรามาดูต่อกันที่ภายในตัวรถเลยนะคะ ภายในตัวรถเป็น two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีแดงนะคะ แบบนี้เลย ตัวสภาพเบาะคนขับและคนนั่งนะคะ ไม่มีการยุบตัว ไม่มีฟองน้ำยุบตัวนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะคนขับกับคนนั่งเนี่ยจะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะ เรามาดูกันต่อที่ตัวคอนโซลเลยนะคะ สภาพคอนโซลก็สวยๆเลยค่ะ ไม่มีเยิ้มเลยนะ วิทยุค่ะ เครื่องเสียงทุกอย่างของคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นของ JBL หมดเลยนะ ซึ่งเครื่องเสียงเนี่ยชัดเจนเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียงเพราะแน่นอนนะคะ แล้วก็หน้าจอจะเป็นแบบ touch screen นะคะ แสดงผลก็วิทยุกล้องมองหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับรถทุกอย่างเลยนะคะ ก็สามารถแสดงผลที่ตัวหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ ถัดมาด้านล่างค่ะ จะเป็นระบบแอร์ค่ะ แล้วก็ล่างสุดเลยเนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ 4สำหรับใครที่มีความจำเป็นต้องใช้งานเกียร์ 4นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ในการใช้งานจากตรงนี้ได้เลยนะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ มีช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX ที่ชาร์จไฟในรถนะคะ ทุกอย่างคือครบหมดเลยที่วางแก้ว คือมันเป็นสเปคตัวท็อปสุดอะออปชันที่มันได้มา มันได้ทุกอย่างที่ Fortuner มีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีการถูกตัดอันไหนออกไปเลยนะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ลาย Kevlar ตรงเนี้ยก็จะเป็นลาย Kevlar แบบเงาๆ ก็ดูสวยงามดูสปอร์ตดีนะคะ ถัดมาเลยก็จะเป็นช่องเก็บของนะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะเหมือนกันเนาะ พวงมาลัยอ้วนๆหน่อยเนาะ <laughs> พวงมาลัยจับถนัดมือไหม คือถ้าส่วนตัวอ้อยรู้สึกว่ามันคือรถมันใหญ่ไปสำหรับตัวอ้อยนะ อันนี้คือแต่ว่าถามว่าขับได้ไหมขับได้ ไม่ได้บอกว่าทัศนวิสัยในการมองเนี่ยอาจจะปรับให้มันสูงขึ้นมา เพราะว่าด้วยความที่ฝากระโปรงเขาสูงอะค่ะ แล้วเราตัวเล็กเนี่ยอาจจะต้องปรับเบาะขึ้นมาให้สูงหน่อยเพื่อที่จะได้เห็นด้านหน้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่การกะระยะอะไรอย่างเงี้ยอ้อยว่ามันเหมือนกันแหละเหมือนรถทั่วไปเนาะพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นแบบ multifunction ค่ะบลูทูธรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยนะคะ ฝั่งขวานะคะ จะเป็นระบบควบคุมตัวหน้าจอนะคะ ก็คือแสดงผลเกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน น้ำมันคงเหลือในถัง trip A trip B อะไรอย่างนี้เนาะ หลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวเกียร์ Paddle Shift มาด้วยนะ แล้วก็ระบบ Cruise Control ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ฝั่งซ้ายตรงนี้เลยจะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบไฟนะคะ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะ จะเป็นระบบ Push Start ค่ะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 91,000 xxx นะคะ ก็ประวัติการเช็คระยะศูนย์บริการครบทุกระยะเลยค่ะ ก่อนที่จะมาขายลูกค้าเพิ่งเข้า service มาเองค่ะ ซึ่งสมบูรณ์มากๆ ลูกค้าใหม่นะคะ ที่ได้ไปสามารถใช้บริการศูนย์บริการโตโยต้าต่อได้เลยค่ะ ซึ่งมีการประวัติเนี่ยที่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ มากันที่ขวาสุดเลยค่ะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา central lock แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเลยเนี่ยเป็นออโต้หมดเลยนะ เรามาดูกันต่อนะคะ Fortuner เนี่ยแอร์จะอยู่ด้านหลังนะคะแอร์จะอยู่ด้านบนหลังคาเลย ซึ่ง ความเย็นเนี่ยทั่วถึงรอบคันแน่นอนมีแอร์ทุกแถวเลยไม่ว่าจะเป็นแถวกลางแล้วก็แถว 3 นะคะ ตัวสภาพเบาะทั้ง 3 แถวเนี่ยสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นแบบ two-tone ทุกแถวเลยนะคะ โดยรวมเนี่ยภายในนะ 95% สมบูรณ์มากๆนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากับโปรโมชั่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมเอ่ยกับเจ้า Toyota Fortuner TRD ขับ 4 เครื่องยนต์ 2008 ปี 2019 Black Top หลังคาดำนะคะ ใครที่หาอยู่วันนี้ อ้อยเปิดราคาขายเพื่อนๆเพียงแค่ 1,359,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาพิเศษว้าวๆเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีดอกเบี้ยค่ะ 0%ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะคะ 1 ปีแรกค่ะ หรือดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 2.79 ตลอดสัญญา 5 ปีค่ะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันนะคะสำหรับบางคนนะคะที่อยากผ่อนสบายๆค่ะ สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยค่ะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 062-564-6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โอเค ดูแล้วนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.